ขนาดยุ่งๆยังมีเวลาไปกดไลค์ให้บางคนเลยนะผมเห็นเนี่ยขนาดคุณยุ่งๆแล้วนะ
ครับก็คุณแอฟว่าไงผมก็ว่างั้นนะ
สรุปคนไหน แล้วน้องล่ะน้อง
คนไหนคะ คนไหนคะ
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาวขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พบคนอ้อนแล้วหนึ่งตี๋ธนพลนะคะ เคลื่อนไหวหลังพิธาออกโหนกระแสแล้วพูดถึงแอฟทักษอรจนเกิดกระแสเชียร์คู่จิ้นพุ่งปรี๊ดไปทั้งโซเชียล เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่มีกระแสข่าวว่าข้ามรุ่นเดินหน้าจีบแอฟทักษอรนั่นก็คือพระเอกรุ่นน้องตี๋ธนพลนะคะ หลังจากประกาศตัวออกสื่ออย่างชัดเจนนะคะ ว่าชื่นชอบพี่แอฟทักษอรยิ่งได้รู้จักยิ่งรักมากเพิ่มขึ้น แล้วก็ยกให้พี่แอฟเนี่ยเป็นหญิงในดวงใจไม่เปลี่ยนแปลงและคอย support อยู่เบื้องหลังเสมอทุกครั้งที่มีโอกาส และแล้วนะคะ กระแสข่าวเชียร์จิ้นทีมแอฟนะคะ ก็พุ่งปรี๊ดขึ้นมาอีกครั้งนะคะ เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา คุณพิธานะคะมาออกรายการโหนกระแส โดยมีพิธีกรปากกล้าอย่างคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการ ซึ่งก็ไม่พลาดตอบคำถามเรื่องความสัมพันธ์กับสาวแอฟทักษอรซึ่งในช่วงหนึ่งนะคะ ที่เป็นช่วงบันเทิง คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ได้ยินคำถามนี้ครั้งหนึ่งนะคะ เป็นไวรัลเรื่องความสัมพันธ์ของทิมพิธากับแอฟทักษอรคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ถามว่าผมขอถามหน่อย ผมก็แปลกใจมากเลย เห็นคุณพิธางานก็ยุ่งๆไม่คิดจะหาคนมาดูแลน้องพี่พิมพ์เลยหรอ คุณพิธานะคะหัวเราะในลำคอแล้วก็พูดขึ้นว่า ตอนนี้ผมโฟกัสที่เรื่องงานและน้องพี่พิมพ์ครับ พร้อมกับแซวคุณหนุ่มต่อนะคะว่า ตกลงนี่รายการโหนกระแสหรือว่าสามแซบครับ พร้อมกับหัวเราะชอบใจ คุณหนุ่มนะคะพูดขึ้นว่า ผมแค่แปลกใจ นี่ขนาดยุ่งๆยังมีเวลามากดไลค์ใครบางคนด้วยนะ ผมเห็นนะทีมงานขึ้นภาพสิ คุณพิธานะคะก็พูดขึ้นว่า อ๋อครับ พี่หนุ่มหมายถึงใครพูดมาเลยดีกว่าครับ พร้อมกับหัวเราะนะคะด้านคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยอันเนี้ยนี่ขนาดคุณยุ่งๆแล้วนะ พร้อมกับชี้ไปที่ภาพของแอฟทักษอรนะคะ ที่มาออกรายการสามแซ่บเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ แล้วคุณพิธาเนี่ยได้เข้ามากดไลค์ภาพนี้ด้วยทำให้คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ถึงต้องพูดขึ้นมาว่านี่ขนาดคุณงานยุ่งๆนะ แล้วก็มีบางช่วงนะคะ ที่คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยถามว่าสนิทกับแอฟไหมแล้วคุยกันทุกวันเลยหรอด้านคุณพิธานะคะ ก็ตอบว่าไม่ทุกวันขนาดนั้นผมก็ทำงานพร้อมกับยิ้มเขินนะคะ คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็จี้แซวต่อนะคะว่า ดูคุณพิธาหน้าแดงๆนะ พร้อมกับหัวเราะนะคะ คุณพิธาเนี่ยก็พูดขึ้นว่า ก็ปกติครับก็ยังแดดร้อนอะไรอย่างนี้ก็ยังโดนแดดอยู่ คุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ก็พูดขึ้นว่า พูดคุยกันแบบนี้แสดงว่าสนิทกันใช่ไหมครับ คุณพิธานะคะ ตอบว่าก็คงไม่ถึงกับสนิทแต่เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานาน มีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน พร้อมพูดไปก็อมยิ้มไปนะคะ ทีนี้นะคะเราก็ไปดูฝั่งของคุณแอฟทักษอรกันบ้างนะคะ หลังจากที่คุณพิธานะคะพูดถึงนะคะ ด้านแม่แอฟเนี่ยที่กำลังถ่ายรายการสามแซบอยู่นะคะ ก็ได้ดูรายการสดของรายการโหนกระแสเช่นกัน โดยแม่แอฟนั้นนะคะ ได้ยืนดูคลิปพร้อมกับอมยิ้มไป แล้วก็ฝากถึงคุณหนุ่มกรรชัยนะคะว่า พี่หนุ่มถามอะไรคะพวกเราดูกันอยู่นะ พี่หนุ่มเบาๆนะคะ ล่าสุดนะคะกระแสเชียร์จิ้นทีมแอปให้เป็นคู่จริงนะคะก็กลับมาแรงอีกครั้งหลังจากที่คุณทิมพิธานะคะได้มาออกรายการโหนกระแส และพูดถึงแอฟทักษอรและเรานะคะจะไม่พูดถึงอีกหนึ่งหนุ่มที่เป็นขาประจำและก็คอย support คุณพี่คนสวยทุกช่องทางอย่างพระเอกรุ่นน้องตี๋ธนพลก็ไม่ได้นะคะท่านผู้ชมซึ่งหนุ่มตี๋นั้นนะคะก็ได้มีการติดตามข่าวของคุณพี่คนสวยอย่างห่วงๆนะคะซึ่งพระเอกหนุ่มตี๋ธนพลนะคะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโพสต์ภาพพร้อมระบุแคปชั่นนะคะว่าฝุ่นยังเข้าปอดชอบเธอมาตลอดพอจะเข้าตาไหมพร้อมอีโมจิส่งหัวใจหลังจากที่โพสต์นี้นะคะได้เผยแพร่ออกไปก็มีแฟนๆนะคะต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้จำนวนมากนะคะ และรวมถึงผู้ใช้ IG ทักษอร _อวรินด้วยนะคะแล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาส่งกำลังใจพร้อมกับแสดงความคิดเห็นนะคะอาทิชอบแคปชั่นแคปใจจุงชอบก็ไปบอกคุณพี่คนสวยสิคะบอกในนี้พี่คนสวยไม่รู้นะแล้วก็มีคนนะคะ reply ตอบกลับว่าอาจจะบอกไปแล้วมั้งแต่ FC ไม่รู้หยอกหยอกค่ะ สู้ๆค่ะ FC support เสมอค่ะแม้ช่วงนี้ข่าวคุณพี่คนสวยจะกระแสแรงแต่ถ้าหัวใจมั่นคงก็ไม่อาจจะมีอะไรมาทำลายคำว่ารักได้ค่ะเข้าทั้งตาเข้าทั้งใจ FC ตี๋แอฟแอปตี๋เลยค่ะฝุ่นยังเข้าปอดเธอยิ้มให้ตลอดมันดีต่อใจนะกองเชียร์ขอลุ้นว่าตอนนี้น้องตี๋คนน่ารักเข้าไปนั่งหน้าแป้นยิ้มแฉ่งอยู่ในตาและในใจของพี่แอฟคนสวยแล้วจ้ารักนะตี๋แอฟ น่าจะเข้าตาแล้วนะเห็นคุณพี่คนสวยเขาตอบว่าโสดไม่เต็มร้อยแล้วว่าสู้ต่อไปนะครับเอาใจช่วยเสมอ แล้วก็มีคนนะคะมา reply กลับว่าใช่ค่ะโสดไม่เต็มร้อยของแม่คงจะมีน้องชายเราอยู่ด้วยนะและบางคนนะคะก็มาตอบกลับว่าแม่แอฟถามคุณหนุ่มว่าน้องคนไหนคะต้องมีน้องเราอยู่ด้วยล่ะค่ะแหมพบคนอ้อนแล้วหนึ่งอัตราค่ะท่านผู้ชมก็อย่างว่าแหละค่ะกระแสความฮอตของคุณพี่คนสวยช่วงนี้เนี่ยแรงเกินต้านสวยมีออร่าถ้ามีภาพสวยร่วมเฟรมกับใครก็ต้องมีหัวใจฟูเป็นธรรมดาค่ะ
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือเพ้อเวลาห่างกันสามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ